วันนี้เราอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิ และที่แน่นอนมีflight บินต่างประเทศ ก็ไม่ลืม privilege สำหรับนักเดินทาง แวะมาช็อปแบรนด์ลูกรักอย่าง Drunk Elephant เขาจัด Pop Up Store อยู่ฝั่ง East ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กันยายนถึง หนึ่ง พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะ และไอเทมยอดฮิตของ Drunk Elephant เขาก็มีหลากหลาย ตัวที่ชอบสุดๆ ก็ตัวนี้เลย Protini Polypeptide Cream ที่นอกจากจะให้ความชุ่มชื้นแล้วยังช่วยฟื้นฟูผิว และช่วยลดริ้วรอยเล็กๆ ให้จางลง แวะมาถ่ายรูปพร้อมติด Hashtag รับฟรีพวงกุญแจ Drunk Elephant ไปเลย หรือจะมาเล่นบอลเกม เล่นชนะก็รับขนมไว้กินเล่น หรือจะมาลองปรึกษาปัญหาผิวกับ Beauty Consultant กับเทคนิค Skincare Smoothie Mix หรือจะมาเขียน Mailbox Postcard เขาส่งให้จริงด้วยนะ และยังมีสินค้า Travel Exclusive ที่มีเฉพาะที่ King Power เท่านั้น สำหรับสมาชิก King Power ยังได้รับส่วนลดตามสถานะสมาชิก ลดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ หรือใครสะดวกช็อปออนไลน์ก็สามารถช็อปผ่าน king power dot com ได้เลย